You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you
สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ด้วยนะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกับพี่บอลอีกครั้งกับพี่บอลเลสโซน วันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วเนอะกับของเอ่อรถแมคลาเรนนะ ซึ่งมาในตู้การันตี แปด ครั้ง Lucky Royale นั่นเอง รับรองออกครั้งที่ แปด นะครับ ซึ่งเพิ่งมาเมื่อวานก็คือชุดนี้เลยถ้าของโมโคเนอะนี่พี่บอลได้ทำการสุ่มไปเมื่อวานนี้เอง แล้วก็วันนี้มีตู้นี้มาอีกก็คือการันตี แปด ครั้ง รับรองออกครั้งที่ แปด แน่นอนนะครับ เป็นรถฟอร์มูล่าวันของแมคลาเรนนั่นเอง ซึ่งสวยเป็นเอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์ปีกเนอะสวยมาก เดี๋ยววันนี้พี่บอลจะไปทำการสุ่มกันและจะดูกันว่าครั้งนี้จะหมดกี่เพชรครั้ง
น้องๆทุกคนวันนี้พี่ก็มีเว็บมาแนะนำนะแค่ง่ายๆเลยสมัครสมาชิกตรงนี้เลยพอน้องๆสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องๆก็จะเห็นหน้าหลักนี่เลยมีทั้ง ไอ ดี ปักธงมีทั้งสุ่มหมวก F สุ่มอะไรต่างๆแล้วก็เข้ามาเติมเงินที่นี่เลยพี่บอลได้ทำการเติมเงินไปแล้วหนึ่งร้อยบาทนี่เลยเติมไปแล้วก็จะได้สิบแต้มหรือสิบเครดิตนั่นเองแล้วก็เรามาสุ่มของกันเลยที่หน้านี้พอน้องๆเข้ามาในสู่หน้านี้นะเกมสุ่มไม่มีเกลือนะน้องๆก็จะเห็นนี่เลยมีมีเกมให้เลือกเยอะแยะเลยมีทั้งสุ่มท่าปักธงสุ่ม ไอ ดี ตึงสุ่มหมัดสุ่มปืน อีโวสุ่มชุดไฮไลท์นะซึ่งเข้าไปดูแต่ละวงล้อเลยดีกว่า แต่ละวงล้อเนี่ยไม่มีเกลือเลยนะมีท่าปักธงด้วยมีสุ่มหมัดมีสุ่ม เอฟ เอ็ม แปด ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะลองไปสุ่มหน้านี้ดูแล้วกันว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ใช้ทั้งหมดเก้าสิบเก้าเครดิตนะเราลองกดกันเลยแล้วกันไปกดสุ่มวงล้อเก้าสิบเก้าเครดิตพี่บอลกดแล้วดูว่าจะได้หรือไม่ได้เฮ้ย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 หมวก F พี่บอลได้หมวก F มาน้องๆพี่บอลได้หมวก F มาครั้งเดียวเองนะแค่ครั้งเดียวเองเขาก็จะส่งรหัสมาให้นี่เลยเดี๋ยวจะลองกดเข้าไปดูว่าพี่บอลได้จริงไม่จริงได้หมวก F มาแล้วเอาหัวใจเป็นหนึ่งทีใครสนใจจะสุ่มเว็บนี้นะครับก็เข้าไปเลยที่ ไอ ดี เอฟ เอฟ Shop นะเดี๋ยวพี่บอลจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี้เลย
ที่แล้วพี่บอลหมดไปพันห้าป่ะพันห้าพันเจ็ดเนี่ยแหละเพชรซึ่งแพงนะแพงแล้วเพราะว่าไม่ได้สุ่มอันสุดท้ายด้วยถ้าสุ่มอันสุดท้ายน่าจะหมด สองพัน กว่าเพชรนะครับปะงั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยเดี๋ยวพี่บอลก็จะเอาออกเนอะเอาอะไรออกดีเอาอันนี้ละกันกับอันนี้โอเคก็พี่บอลมีเพชรอยู่ทั้งหมด สองพัน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เพชรนะครับยังไม่ได้เติมเพชรเพิ่มเลยปะครั้งแรกเก้าเพชรดูดีว่าจะออกง่ายไหมโอเคแล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นชุดผู้หญิงนะชุดรอยสักผู้หญิงชุดอะไรเนี่ยซึ่งพี่บอลก็ยังไม่มีมีแว่นดาวด้วยนะแต่ผู้หญิงสักเลอะมากเลยอะคือใครเขาออกแบบมันดูผู้หญิงแบบไม่น่าสักแบบเนี้ย <laughs> โอ้โหปะครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเฮ้ยชุดผู้หญิงแน่นอนอ๋อสัตว์เลี้ยงนะพี่บอลก็มีแล้วอยู่ดีอ่ะครั้งที่หกสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรชุดผู้หญิงโอเคแล้วก็ครั้งสุดท้ายห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเอง โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ กับ skin รถนี่เองไปเดี๋ยวเราไปดูกันคอลเลกชันก็คือพาหนะนี่เลย นี่เลยครับก็เป็น Formula นะ Formula วันของ McLaren นะครับ สวมใส่ทันที โอเค ก็ประมาณนี้เลย เวลาขี่พี่บอลไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่บอลลองลองไปขับให้ดูดีกว่า แล้วก็เป็นชุดผู้หญิงนะฮะ ชุดผู้หญิงก็เดี๋ยวพี่บอลลอง เปลี่ยนชุดให้ดู ชุดผู้หญิง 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 เอาตัวนี้ละกัน
Work hard.
อันนี้ก็ กิจกรรม ที่แล้วนะกับ
Let's get the party started.
ชุดอะไรอะอเมริกันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้ละหนึ่งตัวกล่องปืนเอ่อชุดนี้เลย เดี๋ยวสวมใส่กันเลยละกัน โอเค ก็เป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับไปะงั้นเดี๋ยวพี่บอลลองไปขับรถ ดูแล้วกันว่าเสียงมันจะเข้ามาในสนามแข่งรถแล้วนะ
พี่บอลก็
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นรถใหม่ทั้งหมดเลยป่ะเดี๋ยวลองขับดูแล้วกัน เอ้ย อันนี้ขับไม่ได้ ต้องอันนี้ เดี๋ยวฟังเสียงว่ามีเสียงเอฟเฟกต์ได้เปิดหรือเปล่า เสียงเอฟเฟกต์นี่เลย โอเคฟุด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 พี่บอลไม่ได้ยินเสียง เดี๋ยวเราขอขอฟังเสียงหน่อยอื้อหือเสียงแบบ เฮ้ย เสียง เสียงแรงมากเลยอะแต่ความเร็วไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ น่าจะอยู่ เออเขาเรียกว่าอะไรร้อยหกสิบป่ะร้อยหกสิบเท่าเดิมเลย พี่บอลไม่ได้ดูนะว่ามันบวกอะไรบ้าง นี่นะ เวลาขับมันก็จะมีปีกด้วยนะ สวยสวย แต่ว่าพี่บอลว่าน่าจะโดนยิงง่ายมากๆเลยอะเพราะดูดิมันไม่มีอะไรปิด พี่ว่าแม็กรถแม็กลาเรนสีส้มอะคือโดนยิงยากเว้ย แต่ว่ามันพังง่าย เสียงเพราะนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดู skill กัน พี่บอลไม่ได้ดู skin เมื่อกี้ บวกความเร็วสูงสุดนะครับ ความเร็วสูงสุดบวกสองนะ แล้วก็บวกความทนทานบวกหนึ่งนะ การควบคุมลดลงหนึ่งก็คือจะขับยากกว่าปกติ แต่ว่าจะโดนยิงพังยากกว่าปกติเช่นกัน แล้วก็ความเร็วในการออกตัวจะเร็วขึ้นบวกสองนะครับ พี่บอลหมดเพชรไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เพชรนะ หมดเพชรไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพี่บอลเลสโซนด้วย แล้วก็เพจ เอส วัน ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
Warm like the rays of the sun. You're sweet like cha da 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 da
D J Monster.